การทำลำไยนอกฤดูของไอ้สหัสชัยนะครับ
ครับ
อย่างลำไยของไอ้สหัสชัยอย่างต้นอายุมันประมาณเท่าใดละครับ
ก่อน
ซาวก็
เก้ากว่าปีแล้วครับก็ว่าปีนั้น
อ๋อเราถือว่าลำไยอายุนี่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ซาวกว่าปีก็มีการตกแต่งจัดแต่งกิ่งมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับผม
ในการเริ่มต้น ที่เราจะทำลำไยนอกฤดูขั้นตอนแรกครับที่เราจะต้องเตรียมการมีอะไรอย่างพ้องครับ
อืม อันดับแรกคือว่าต้องดูใบมันความพร้อมก่อนครับเพราะโปงยอดเมื่อกี้เตื้อ
ครับ สมมติว่าอ่าเราเก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยละ
ครับ
อ่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จละเริ่มต้นเลยในการเตรียมต้นใช้วิธีอย่างไรพ้องครับ
เอ่อของผมเนี่ยคือว่าตอนแรกคือว่า แค่ ก่อนจะแต่งกิ่งนะครับเพราะว่าผมจะ เอาปุ๋ยเอาใส่น้ำใส่ปุ๋ยก่อน
อ๋อ เอาผลออกเสร็จใส่น้ำใส่ปุ๋ยขึ้นมาเลยครับ
ครับผมใส่น้ำใส่ปุ๋ยอันดับแรก
อืมปุ๋ยที่ใส่นี่ใช้ปุ๋ยอย่างครับ
อ่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับผม
ปุ๋ยอินทรีย์บ่มีสูตรเนาะ
ครับอินทรีย์ผสมเคมี
อืม
หน่อย
ใช้อินทรีย์ผสมเคมีเคมีนี่ใช้ใช้อัตราส่วนในการผสมอย่างไรครับ
ๆหนึ่งต่อสี่ครับ
หนึ่งหนึ่งนี่คือ
อินทรีย์อันอินทรีย์สี่กิโลแล้วก็อัน
อินทรีย์สี่กิโล
เคมีกิโลหนึ่ง
เคมีกิโลหนึ่งเคมีนี่ใช้สูตรอย่างครับ
สองห้าเจ็ดเจ็ดครับ
สองห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งกิโลผสมกันเลยเนาะ
ครับ
ผสมกันเสร็จแล้วเราใส่อัตราในการใส่ต่อต้นนี่อัตราเท่าใดครับ
ก็ อันนี้ผมใช้ประมาณสัก สิบกำมือ
สิบกำมือนับเอาเลยวัน
ครับ
รอบ
ครับ
ทรงพุ่ม
ครับ
อืมวันรอบ
ใส่ใส่ใส่ปุ๊บนะใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำ
ครับ
ใส่น้ำแล้วก็
น้ำนี่เรามี กะอย่างไรครับใส่ให้มันไหลชั่วโมงหนึ่งก็ว่าอย่างไรครับ
อืมก็ให้มันชุ่มว่ะครับผม
ดูดูใส่แล้วดูดิน
เออชุ่มว่ะ
ความชุ่มว่าเนาะอย่างถ้ามันเริ่มชุ่มแล้วเราก็ขังพอละ
หมดแล้วครับผมอันนี้ดีดีไซน์นี่มันจะมันจะน้ำบักขังครับ
นะครับอืม อ๋อแต่เราก็ดูลักษณะความชุ่มของดินเอาแต่บ่ได้ว่าใส่ชั่วโมงสองชั่วโมงบ่ได้ใส่
ครับผม ใบใจครับ
ใส่เปิดใส่ของระบบน้ำในสวนนี่ใช้ระบบสปริงเกอร์กับระบบปล่อยปล่อยสยางอ๋อก็ใช้วิธีสังเกตเอา
ใส่ยาง ครับ ครับ
ครับ
สมมติว่าเราสมมติว่าเราจะ เราจะแต่งกุ๊กกิ่งพรุ่งนี้ฮะวันนี้ก็เริ่มใส่ละ
ครับ สมมุติว่าเราเราเก็บเราตัดตัดแต่งกิ่งปุ๊บเนาะ ตัดแต่งกิ่งเอ่อเราเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จนะครับเนาะ
อ่า
แล้วเราก็ สมมติเก็บเสร็จใส่ปุ๋ยเลยใส่ปุ๋ยใส่น้ำ
ใส่ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่น้ำ
เสร็จแล้ว
ใส่ปุ๋ยใส่น้ำแล้วก็ให้คนงานแต่งกิ่งแล้วก็เอาใบนี่มาคุมไง
อืม
เพราะว่า
อ๋อครับ
เพราะว่าเพราะว่าสมมติเราแต่งกิ่งปุ๊บต้นมันจะเป็น ใบที่คุม
ครับ
เขาก็เขาก็จะเป็นการได้มา ทำความสะอาดทำต้องได้ความความสะอาดละเขาก็เอาใบเนี่ยคุมไว้เลย
เอ่อ ครับ
แต่งกิ่งเนี่ย ให้เขาอัน อันเขาก็เลาะเลาะเลาะใบไม้เนี่ย
ครับเอาสุ่มโคนต้นเลย
คุมไว้ เออปลูกพรมไว้เลย
อ๋อพอเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยละใส่น้ำเรียบร้อยละเราก็จากนั้นก็แต่งกิ่งแต่งกิ่งแล้วก็เอาใบมันคลุม
ครับ คุมถ้ากิ่งก็ไว้ตั้งนอกใครจะเอามาอันเปลี่ยนอย่างก่อนแล้วแต่
ดินให้มันชุ่ม อ๋อแต่ใบนี่เอาคลุมโคนต้นไว้
ครับคุมนี้ อ่า
อ๋อ
นี่อ่ะนี่ครับแต่อันนี้แหละ
ครับอันนี้ก็จะเอาคลุมสุ่มคลุมโคนต้นไว้นะครับเนาะ
ครับ
อ๋ออ่าโอเคเสร็จเรียบร้อยใส่ปุ๋ยแต่งกิ่งเสร็จเนาะ
ครับ
จากนั้นขั้นตอนต่อไปครับ
แล้วต้อง ถือว่าก็ว่าถือว่าเขาจะใส่อีนะเขาจะใส่สารนี่นะ
ครับ
ก็อย่างน้อยก็ใส่น้ำเดือนละ สัก ดูละ
ใส่ใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งเซตเนาะ แล้วไอ้สาชัย พักต้นไปแหมเมินก็ครับ
มันใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยซึ่งว่าใส่ปุ๋ยแล้วก็แต่งกิ่ง
เสร็จละ
เราเขาแต่งกิ่งแล้วก็เขาก็พ่นพ่นตังบนเลย
พ่นนี่ใช้ยังยังนับจากเขาใส่ปุ๋ยไปแล้วเป็นเดือนก็ครับถึงจะเริ่มใส่
อืมเราเราให้มันเสร็จจากแต่งกิ่งแล้วก็ เริ่มได้ละ
ประมาณกี่วันหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วประมาณกี่วันครับ
อืมก็แน่นะเพราะว่าคนงานเอออู้ง่ายว่าแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็ทำเลย
โอ้บะพักแล้วบะพักต้นเลยครับ
เออเขาว่าเขาบำรุงเห็นหน่อยกะ
ครับ
บำรุงเห็นหน่อย
คือบำรุงปุ๋ยไปแล้ว
อ่าบำรุงเห็นหน่อยแล้วก็
ครับ
ทักเตือง ทักเตือนก่อน
ครับ
ถ้าเขาจะพักว่าจะพักเมินว่าพักเมิน
ครับ
ถ้าถ้าบางปีก็พัก เตะๆเลย
อืมแต่
ถ้าก็แบบพักถ้าพักสามเดือนก็สี่เดือนถ้าพัก พักสักหกเดือนก็ แหมเดือนหน้าก็ใส่ปุ๋ยแหมเตื้องใส่หน้าเตื้องอ่ะ
อ๋อแล้วอย่างของไอ้สาชัยโดยปกติพักพักต้นมันกี่เดือนหลังจากเก็บเกี่ยวครับ
สมมติผมจะทำ สองครั้งทำสองปีแล้วก็เว้นไปปีนึง
อ๋อโดยปกติทำ ทำในนอกฤดูสองปีติดกัน
อ่า ครับ
แล้วก็จะเว้นพักต้นมันไปปีหนึ่ง
ครับ
อืมสมมุติหน่อยอย่างที่เฮาอู้ตะกี้ใส่ปุ๋ย กับตัดแต่งกิ่งไปละเรียบร้อยละ
อืม
จากนี้ แฮมเมินก็ถึงจะใส่สาร
ก็สมมติว่าปีแล้วเขาใส่เดือน ไอ้สมมติเขาใส่เดือนพฤษภาอ่ะเขาก็ก็มันล้ำไปหน่อยมิถุนา
ครับ อ๋อเลื่อมกันไปหน่อย
ครับผม
โดยปกติการใส่สารนี้ของไอ้สาชัยจะใส่ในช่วงไหนครับ
อืมผมว่าก็ใส่ประมาณสักเนี่ยประมาณพฤษ
ปลาย
เอ่อพฤษอันต้นพฤษภาปลายมีนานะปลายเมื่อเมษานะเมษาพฤษภา มีนาถ้าแล้วแต่ทำพร้อมนะมีนาพ่อง เมเมเมษาพ่องพฤษภาพ่องครับ
อ๋อตั้งแต่เมษาช่วงนี้
ครับผม
แต่บ่คือเกินมิถุนา
เออมิกรกฎาก็มี
อ๋อแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่มันจะจับล็อกช่วงไหน
เขาจะดูตามมาอย่างครับล็อกตัวนี้
ตามตารางเขามีให้อยู่
อ๋อต้องทำตารางไว้
ครับ
อ๋อมันจะเป็นล็อกอยู่ในครับ
ผมผมอันเนี้ยผมอันนี้ผมจะทำเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ผมจะทำสามแถวเนี่ยเพราะว่าผมใส่ติดล็อกเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สามแถวนี่ทำล็อกหนึ่ง
ก็คือจะขึ้นมันเลื่อมเวลากัน
ครับ
อ๋อเพื่ออะไรอย่างครับ
เรียกว่าบริหารจัดการมันง่ายครับต้องไม่
บ่คือมันได้ออกพร้อมกัน
ครับ
อ๋อก็คือว่า
เวลาเราดูแลมันง่าย
เขาจะแบ่งโซนต้นไว้ แบ่งโซนสวนเนาะ
ครับผม
โซโซนนี้ใส่ ทันเมษาโซนนี้ไปเริ่มไม่เป็นพฤษภาแถมโซนหนึ่งก็จะเป็น
อ่า ครับ
อ๋อ
เอาเอาไปส่ง
คือคือมันบ่คือมันออกพร้อมกันทีเดียว
ครับ
มันจะได้เวลาผลผลิตมันออกมันจะได้ทยอยออก
การดูแลสามันจะยากไง
อ๋อ
ตัวใส่นักเนี่ย
ครับ
พ่นยาเป็นสองวันเอาก่อนแล้วเรียบร้อยเลยไม่นะ
ครับ
อ่าครับก็แต่ว่าผมคิดว่าพ่นยาเนี่ยอ่ะของผมเนี่ยอ่ะพ่นยาเต็มที่อ่ะเกินวันแล้วละ
เพราะว่าเราบ่ได้เยียทีเดียว
ครับเกินวันแล้ว
เราจะแบ่งแบ่งทำแบ่งทำเอาเพราะสวนเรานักเนาะ
อ่าเกิน ครับผมทำเกินวันก็แล้วอ่ะ
อื ม
ถือว่าถือว่าแดดฮ้อนเนี่ย
ครับ
เออเมื่อเช้าเนี่ยออกมาเช้าเช้าสักห้าโมงสักแปดโมงเก้าโมงก็แล้วละ
ครับ
อ่า
เพราะบ่ได้ทำทั้งสวน
ครับ
ใช้วิธีแบ่งแบ่งแบ่งสวนทำเอา
อ่าถ้าเขาว่าอันนี้เขาได้เยอะวันข้ามอ่ะ
แม่นถ้าเราทำหมดนี่โอ้โหกว่าจะแล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นวิธีการในการบริหารจัดการตัวเอง
ครับ ครับ
จากนั้น สมมติว่าใส่ปุ๋ยใต้แต่กิ่ง ประมาณสักเดือนถึงก่อนที่เราจะใส่สารนะครับ
ก็เหมือนอะไรครับ
ประมาณสักสมมติเราที่ที่อู้กับตะกี้เนาะใส่ปุ๋ยใส่ยาครั้งแรกเสร็จ
อ่า
พักต้นไปประมาณเดือนสองเดือน
ประมาณห้าเดือนหกเดือนวะ
ที่ถึงจะใส่สารนะครับ
ครับผมปะ
อ๋อ สมมุติลำไยนอกฤดูโดยปกตินี่จะเก็บเกี่ยวสุดท้ายประมาณ
ประมาณในฤดูอะนอกฤดูอะ
เอ้ยนอกฤดูครับ
นอกฤดูนี่มัน มันเอาอันเฮาเสียเปอร์เซ็นต์ใส่สารว่าเฮาอันนับไปแหมเจ็ดเดือนครับ
มามาสมมติว่าที่ผลผลิตมันจะหมดจากต้นเนี่ยเนาะ
ครับ
ประมาณช่วงไหนครับ
อืมผมส่วนมากผม
เมษาหมดหรือยังครับ
อืมประมาณนะก่อนปีใหม่นะจะหมดละ
ก่อนสงกรานต์
ครับ
ต้นเดือนเมษาหมด
ครับ
สมมุติว่า ต้นเดือนเมษาเขาเก็บเสร็จเนาะ
อืม
เรียบร้อยเขาใส่ ตัดแต่งใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งเนาะ
ครับ
จากเมษาพักต้นไปแหมต้นใดถึงจะเริ่มใส่สารครับหลังจากใส่ปุ๋ยครั้งแรก
อืม
ส่วนเขาเก็บเสร็จเมษา
ที่ว่าอันเอาเป็นอันเขานับไปสมมติว่า
เมษาพฤษภา
สมมติว่า เออสมมติว่าเขาใส่อันสมมติว่ามัน ใส่เดือนกันยา กันยากับเก็บก่อนปีใหม่นับไปเจ็ดเดือนครับ
ครับ อืม
ต้องมันอยู่ที่เขานับ
ครับ
ถ้าจะใส่เดือนใดครับก็บวกไปแหมเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนนั่นคือผลผลิตจะออกละ
ครับผม
อ๋อ แต่ของไอ้สาชัยกับภาคต้นประมาณสัก อย่างซัวอย่างเขาจะทำต้นนี้เนาะ
อ่า
ต้นนี้เขาเก็บเสร็จเมษาเนาะเขาจะทำต้นเนี้ย
ครับ นี่อันนี้ผมอันนี้ผมใส่ประมาณ
ครับ
ไอ้ตีง่ายว่ามิถุนาเนี่ยไอ้พฤษภาเนี่ยอ่ะ
เอ่อพฤษภาเนาะ
อ่าพฤษภาเนี่ย
ก็คือภาคต้นประมาณเดือนอย่างน้อยเดือนหนึ่งอะเนาะ
นักเลยนะครับ
อืม
ไอ้ซึ่งว่าซึ่งว่าผมนี่นะเนี่ย อันนี้ผมพักไว้ละปีแล้วนี่เนี่ย
อ๋อกะ
อ่า
อ๋อแต่อันนี้อันนี้พักไว้ปีหนึ่งละอันนี้ที่ภาษาลับสองปี
ครับ
สองปีพักปี
สมมติว่าใส่เดือนว่าใส่อันมิถุนาก่อนหน้าแปมเจ็ดเดือน
ครับ
เจ็ดเดือน
ครับ
เจ็ดเดือนแล้วก็เก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเกี่ยวกับผม
ครับ แล้ววิธีการใส่สารของไอ้สาชัยนี่มีวิธีการอย่างไรครับ ใช้ใช้ทางใบหรือว่าทางพื้นดินครับ
มันจะมี อ่าถ้าพื้นถ้าพื้นดินก่อน ใส่หมอกให้ดีครับสักกิโลนะ
ใส่แสดงว่าใส่ทั้งสองอย่าง
ครับ
ถ้าทางพื้นดินกับทางใบนี่บ่เหมือนกันเนาะสาร
ครับ
สารเนี่ยต้องซื้อคนละอย่างเนาะ
ใกล้เคียงกันนะครับผมใกล้เคียงกัน
อ๋อ แล้วในการใส่ต่อต้นหนึ่งมีปริมาณการใส่สารอย่างไรครับสมมุติว่าใส่พื้นดิน
พื้นดินก็ มกประมาณสักกิโลนะครับผม
กิโลหนึ่งผสมน้ำ
ครับผม
ผสมน้ำแล้วก็สักกิโลหนึ่งแล้วก็
ส่วนมากจะโรยก่อนแล้วก็แล้วก็เปิดน้ำ
อ๋อเอาเป็นผงเนี่ยโรย
เข้าเข้า
รอบ ทรงพุ่มเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำใส่
ครับ
อ๋อแล้วถ้าทางใบแล้วครับ
ก็พ่นนะครับ
ผสมน้ำอย่างไรครับสาร
สารมันจะ มันจะมีสารพ่นทางใบแห่งต่างหากครับผม
ครับมันต้องผสมน้ำแหมก่อน
ครับผสมน้ำยาพ่นยานะครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับถ้าทางใบ
ทางใบมันมีเป็นเป็นแพ็คมาเลยครับผม
ครับ
ก็มันมันมี หรือว่าจะผสมเองก็ได้ครับ
อ๋อ
ก็ เอาวัน เอาโซเดียม โซเดียมประมาณสัก แปดขีดแล้วก็ปุ๋ยอัน
ครับ
สิบสามศูนย์สี่สิบหกเนี่ย อัตราหนึ่งต่อหนึ่งเลย
หนึ่งต่อหนึ่งแปดขีดกับแปดขีด
ครับ ครับ
ผสมกัน
ครับแล้วก็พ่น
ผสมผสมน้ำเท่าไหร่ครับ
สองร้อยลิตรครับ
สองร้อยลิตรแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ
ครับ
ฉีดฉีดนี่ฉีด ฉีดขึ้นข้างบนหรือว่าฉีด อย่างไรครับ
เออยังยังถ้ามันถ้ามันอยู่กลางๆเขาต้องขีดตั้งลุ่มครับ
ฉีดตั้งลุ่มขึ้น
เขาถ้ามากลมาถึงไง
อ๋อ แต่ถ้าอยู่ตั้งตั้งข้างนี่ก็ฉีด
ธรรมดา
เข้าธรรมดาเนี่ย
ครับ
อ๋อฉีดใส่พร้อมกันเลยครับระหว่างตะบนกับตะลุ่มนี่ใส่พร้อมกันครับ
ประมาณสักห้าวันครับ
สมมุติว่าเราใส่ตังลุ่มก่อน
ครับห้าวัน
แถมห้าวันถึงจะใส่ตังบนใบ
ครับ
อ๋อห่างกันห้าวันนะครับเนาะ
ครับ
โอเคหลังจาก ใส่สารเซตละแล้ววิธีการให้น้ำนี่ ใช้วิธีอย่างไรครับให้ทุก ทุกสัปดาห์หรือว่าทุก
อืม
สาม
ก็ก็ว่า ตอนแรกกับวันแรกกับพาวนะสมมติว่าเว้นไปแหมสัก วันหนึ่ง
สมมติเราใส่วันนี้เราใส่พร้อมสารเรียบร้อย
ครับ
เว้นไปหนึ่งวัน
ครับผม
แล้วก็ใส่น้ำแหมกำ
แต่ทำกรรมแล้วก็เว้นไปแหมสามวัน
ครับแล้ว สามวัน ใส่แหมกำ
ครับผม
และจากนั้นไปทุกสามวันหรือว่า
เออประมาณประมาณสามวันอะ
ทุกสามวันใส่ทุกสามวันใส่อ๋ออันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการใส่น้ำเนาะ
ครับ ครับ
แล้วการจากนี้การบำรุงใช้อย่างพ่องครับ
เออสมมติเราใส่
หลังจากใส่สารแล้ว
ใส่สารปุ๊บนี่ประมาณสัก สิบห้าวันเราก็เริ่มมันพ่นนั้น ไปเห็ดไอ ไอ เชื้อวาวิเลียห้องอันนี้ฆ่าแมลงห้อง
อืมก็คือใช้สารอินทรีย์สารชีวพันธุ์เหมือนนี้ตัวเอง
ครับผม
เพื่อป้องกันแมง
ครับเขาไล่มาได้
ว่า จะเป็นงะเป็นเป็นแมงอะไรอย่างครับที่เขากันตัวนี้ไว้ครับ
อืม สำหรับจะเป็นการไปเห็นแมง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 คอมทอง
อืมครับ
อ่า
เป็นบิวเวอเรียเนาะ
ครับผม
บิวเวอเรียนี่ของไอ้สาใช้เดียวพ่นนี่ใช้อัตราส่วนอย่างไรครับ
อืมตอนนั้นทั่วตอนนั้นนี่ บาวิเลียตอนนั้นนี่ตอนนั้นผมตอนนั้นตอนนั้นยังไม่ได้ทำเตือไปต้องไปซื้อมันมา
อ๋อกำลังเริ่ม ครับ เอามาผสมน้ำ
ครับผมต้นทุนก็ประมาณถังหนึ่งห้าสิบบาท
เป็นไอ้ขวดเลยครับ
เป็นเป็นซอง
อ๋อเรามาผสมน้ำ
ครับ
หนึ่งซองผสมน้ำ
สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรแล้วก็ฉีดพ่น
ครับ ครับ
ฉีดบิวเวอเรียนี่ต้องฉีดตอนช่วงไหนถึงจะดีครับตอนเช้าตอนแรงครับ
ผมสำหรับผม สมมติว่าผมมันเริ่มทำงานนี่นะผมผมก็ลุกประมาณสักตีสี่เกินก็ห้าโมงผมมาเตรียมไว้นี่เลยก็ยอกเลยฮะ
โอ้ อ๋อครับ
มาแจ้งเอาในสวนแล้ว
ครับอ๋อฉีดตั้งแต่ตอนเช้าเช้ามืดเลยนะครับเนาะ
ครับผมมันจะแล้วประมาณสักสักหกโมงป่ายเจ็ดหกโมงเกินก่อนแล้วละ
ครับ
เออแล้วละประมาณสักสองชั่วโมงนะ
อืม ครับ
เนี่ยอย่างที่ผมว่าผมผมทำมันได้เพราะอย่างผมก็ว่าคือมันได้ยาสิ่งยาสักสองถังเขาก็พอละ
อืมเพราะเราเลยแบ่งพื้นที่สวนทำอยู่แล้วเริ่มกันไปครับก็ค่อยทำไปไม่ได้ทำทีเดียวครับ
เออ เออเลยเลยทำน้อยๆเออ ครับผมเวลาพ่นยามันจะ
ครับ
เออจะพ่นเมื่อแรงก็ได้อะ
ครับ ใจใจกันแมงนี่ใจบิวเรียอย่างเดียวกันครับก็ว่ามี
บิวเลียกับอันบีทีครับผม
บีทีเนาะสาร
ครับผม
บี ที อันนั้นก็ผสมตามอัตราส่วนเพิ่นนั่นนะครับเนาะ
ครับผม
กันแมงเนาะ
ครับ
แล้วนอกจากกันแมงแล้วการบำรุงอย่างอื่นล่ะครับ
อืมแล้วก็ อันนี้เราเราอันกันแมลงไว้ก่อนไปได้ แล้วก็เราสมมติว่าวันสิบห้าวันกับวันที่สามก็เริ่มฉีดฮอร์โมนกันที่ว่าเปิด
ครับ อ่าเปิดตาดอก
อ่า ครับ
ก็คือหลังจากใส่สารไปสิบห้าวันนี่
อ่า
พ่นกันแมงก่อน
เข้า
กันแมงเสร็จถึงสามวัน
เข้า
เพิ่นฮอร์โมน
ฮอร์โมน
ฮอร์โมนที่ใช้ฮอร์โมนอย่างครับ
สมมติว่าผมเป็นจะเป็นอันฮอร์โมนนั้นน้ำนม
ฮอร์โมนน้ำนมผลิตทำเองนะครับก็ว่าซื้อ
ครับ ครับผม อันผมว่าผมไปขอเปิ้นมา
เพราะว่าแถวบ้านโฮ่งเขานี่มีมีโคนมเนาะ
ครับผมไปขอของของของน้ามาครับ
อ๋อคือเป็นนมนมที่เปิ้นผลิตนั่นน่ะ
ครับผมพอดีพอดีเปิ้นก็คือว่าบางทีเปิ้นก็บันทึกยาไปชีปฏิชีวนะดังเราไปบ่ผ่านเกณฑ์นะอ้อ
อ๋อนมเปิ่นมาผ่านเราก็เลยอ่ะเมื่อมันผ่านเราก็เลยไปซื้อมาเอามา
ครับผม เอ๊ะขอเปิ้นได้แล้วถ้าก็ยกถังไปไว้ให้เลย
<laughs> ครับ
ยกถังไปให้มันเลยก่อนแล้วก็ให้แกถ้าก็ไปถ้าก็หาวัตถุปัจจัยให้เปิ้นอ่ะเอาอันนี้ใส่นี่เนี่ยอันนี้หัวนี่ใส่ไข่ที่ห้องใส่หัวเชื้อที่ห้องเขาก็
ครับ อ๋อ <laughs> ครับ
คือเปิ้นบริหารจัดการขึ้นไป
เอ่อแล้วสูตรในการทำฮอร์โมนน้ำนมเนาะ
ครับ
มีสูตรอย่างไรพ่องครับ
ตอนนั้นผมใช้น้ำนมสี่สิบกิโลนะแล้วก็
ในการทำ น้ำนมสี่สิบกิโล
มีไข่หนึ่งแผง
ไข่ไข่ไข่ไก่
ครับ
ไข่ไก่หนึ่งแผงครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็อันไอ้คุโคตหนึ่งกิโล
กลูโคสหนึ่งกิโล
แล้วก็ใส่อันแต่เปิ้นแต่เปิ้นแล้วก็อันสามห้าเจ็ดหนึ่งขวดเครื่องดื่ม
อ๋อ บำรุงกำลังสามห้าเจ็ดอ่าครับหนึ่งขวด
มาใส่ตัว เข้า เออ ครับแล้วแป้งเหล้าแหมสาวเกต
แป้งเหล้าถึงซาวแกน
ครับ
ครับ
เตี้ย
แล้วอันนี้เอาไข่นี่ใช้ถึงไข่ขาวไข่แดงนะครับ
ครับ
ผสมกันนี่เขาก็เทผสมกัน
ครับ
กลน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 ไว้แล้วต้องหมักก่อนครับ
ครับ มักอะ
หมักไว้กี่วันครับ
ตอนนั้นผมผมรู้สึกอันผมเกือบห้าเดือนวะ
ห้าเดือน
ครับ
หมักไว้ห้าเดือนห้าเดือนแล้วก็เริ่มใช้ได้
ครับ
วิธีใช้นี่เอามาฉีดพ่นกันครับ
ฉีดพ่นครับ
ใช้อัตราส่วนในการผสมน้ำอย่างไรครับ
ประมาณสองร้อยซีซีต่อน้ำสองลิตร
สองร้อยซีซีต่อน้ำ
ยี่สิบซีเอ็นถ้าเป็นอัตราส่วนปั๊มได้ก็ยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ
อ๋อยี่ยี่ยี่สิบซีซีต่อน้ำสาวลิตรนะครับเนาะผสม
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะช่วยอย่างครับ
อ่าตัวนี้มันจะช่วยอันเรื่องใบเรื่องใบเรื่องเนี้ย อันเรื่องนั้นถ้าเราใส่สารก็คือว่า จะเป็นกรดอะมิโนไง
อืมบำรุง
ต้นกระ บำรุงกระตุ้นการแตก
อื
เปิดตาดอกเนี่ย
มครับอันนี้เป็นเราไปอบรมมาหรือว่าเราได้สูตรมาจากไหนครับ
ก็เป็นนี่เป็นว่าเป็นบอกว่า ลำไยที่อันอันจะมันจะแทงยอดอ่อนอันเปิดตาดอกมันต้องใช้กรดอะมิโนเขาก็พูดว่าเพราะว่าเพราะว่าเนี่ย เป็นไปอบรมมาบอกว่า นมนะมันจะมีกรดอะมิโนโดยโดยโดยธรรมชาติอยู่แล้วไง
อื ม แล้วสูตรมันนี้ได้จากที่อื่นมาหรือว่าเราคิดค้นขึ้นมาครับ
ก็ของของน้าเป็นเป็นเป็นไปที่อื่นเป็นมาครับ
ไปได้มาแล้วเราก็เอามาพลิกมาลองใช้ดู
อ่า ครับผม
แล้วมันได้ผลดีกว่าครับตัวนี้
ดีครับ
โอ้ครับ
อ่า
แตกเปิดตาดอกแตกตาดีขนาดนี้นะครับ
ครับ
โอเค
แล้วก็น้ำนมนี่ เวลาเราเวลาเราใส่น้ำใส่ปุ๋ยตัวนี้เขาก็สามารถเอาผสมหด
ผสมน้ำฮดตัวก็ได้
เออสมมติว่าน้ำสมมติว่ามันฟองน้ำออกจกๆอย่างก่อนเอาเอาเอากอกตักหดได้เลยมัน
อืมคือคือตังใบก็ได้คือตังดินก็ได้
ครับ
อื
ผมก็ฮื้อไปทุกสองอย่างเลย
ม ครับเสร็จแล้วซาวันใส่ฮอร์โมนอ๋อ
อ่า
อ่าแล้วจากนี้ใส่อย่างไรครับ
ก็ดูไปเรื่อยๆครับดูไปว่าถ้ามันมีแมลงมีอย่างก็
อันนี้ก็ดุ่มสังเกตดูแมลงเนาะ
ครับก็การกับพ่นนั้น นี่กะนมนี่ไปพาง
นมนี่ก็นมนี่จะพ่นทุกกี่วันครับ
ๆประมาณสักเจ็ดวันครับ
สมมติว่าครบสาวันพ่นเตื้อหนึ่งละ
อ่า
จากนี้ไปกับเจ็ดวันพ่นเจ็ดวันพ่น
ครับ
พ่นไปเรื่อยๆจนถึง
ถ้ามันติดก่อนมันถ้าดอกมันจะบานก็ยางให้กำ
ถ้าดอกตอนที่ดอกมันออกละ
ครับ
ดอกจะบาน
ครับ
ช่วงที่ดอกจะบานนี่ต้องหยุดละอันนี้ก็บ่พ่นละ
ครับหยุดละ มันพ้นละ
อ๋อแสดงว่าทุกเจ็ดวันไปเรื่อยๆจนถึงก่อนดอกจะบาน
ครับ
ดอกบานปุ๊บหยุดบ่พ่นละ
หยุดดูละ
อืม
แห่งเก้าก็แห่งเก้าก็อาทิตย์ละครั้ง
หลังจากที่ดอกบานแล้ว
อาทิตย์ละครั้ง
ติดติดหน่วยละ
อาทิตย์ละครั้ง
อันนี้อาทิตย์ละครั้ง
แล้วก็ใส่ซักใส่น้ำก็อาทิตย์ละสองครั้ง
น้ำก็เริ่มเปลี่ยน
ครับครับผม
คือแรกๆนี่ทุกสามวัน
ครับ
ทุกสามวันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงเริ่มดอกเนาะเริ่มติดหน่วย
อ๋อ ครับ อ่า
ติดหน่วยปุ๊บเปลี่ยนวิธีให้น้ำ
ครับ
จากนี้จะเปลี่ยนเป็นทุก
อาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
อ่าถ้าถ้าฝนตกก็ไม่ใส่
อ๋อ อันนี้ก็ดูตามฝนตัวเองแต่ถ้าฝนตกความชุ่มชื้นในดินมีก็มันต้องใส่แต่ถ้าฝนมาตกก็ทุก
ครับ ครับ
อาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
อันนี้เริ่มที่มันเป็นหน่วยแล้วเนาะเริ่มติดหน่วยละ
ครับ อืม
อ๋อ
แล้วก็
แล้วปุ๋ยอย่างอื่นอย่างเห็มใส่อย่างเห็มก็ครับ
ประมาณถ้าถ้าประมาณโอ้โหที่ถ้าไม่ขีดไฟก็เริ่มใส่ปุ๋ยละ
เพราะเพราะช่วงนั้นเราจะมีเขาใส่ปุ๋ยตอนบำรุงครั้งแรกครั้งเดียวเนาะ
อ่าเออเออครั้งแรกแล้วก็ก่อนก่อนที่จะเก็บแหมเดือนก่อนที่จะใส่สารแหมเดือนเนี่ยต้องใส่ตัว
อ๋อ
แต่ผมไปใส่ปุ๋ยนะผมเอาน้ำมันมาราดเอา
ใช้น้ำหมัก
อ่า
ก็คือเออถ้าอันย้อนพลิกไปใส่ปุ๋ยครั้งแรกตอนที่เตรียมต้นเนาะ
อ่า
ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วพักต้นไปเรื่อยๆประมาณเดือนสองเดือน
อ่า
สองสามเดือนแล้วแต่เนาะ
แล้วก็ครับผมก็ต้องเตะ
แล้วก่อนจะใส่สารหนึ่งเดือน
อืม
ต้องใส่เอ่อปุ๋ยชีวภาพ
ครับผม
น้ำหมักเนี่ยแหละครับ
ครับ
ไอ้สาใช้หมักอะไรอย่างครับสูตร
อ่านมมันนะกะ
อ๋อใช้นมน้ำนมฮอร์โมนนมเนี่ย
ครับผม
อ๋อคือ ก่อนจะใส่สารหนึ่งเดือนเอาฮอร์โมนนี่มาใส่ผสมน้ำซาวซีซีต่อน้ำซาวลิตรสูตรเดียวกันก่อน
เอ้ยเขาก็ใส่เขาก็เอาหนึ่งลิตร
หนึ่งลิตร
เทไปเลย
เทโคนต้นรอบต้นเนี่ยเนาะ
ข้าว ข้าวผสมคนต้น
หนึ่งหนึ่งลิตรต่อต้น
ข้าว
แล้วก็ใส่จากนี้ใส่นี่แล้วก็เอาน้ำตัว
น้ำเลย ข้าว
หนึ่งเดือนก่อนก่อนใส่สารหนึ่งเดือนอ๋อเพราะฉะนั้นปุ๋ยก็แสดงว่าปุ๋ยบ่เปลืองเนาะ
ข้าว ก็บอกว่าเปลืองซะเลย
เน้นฮอร์โมนเป็นหลัก
เน้นฮอร์โมนเป็นหลัก
อืมโอเคจากนั้นไป ติดไม้ขีดก็ยังเป็นฮอร์โมนอยู่เนาะ
ครับผมแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินก็มีเคมีอยู่
ตอนเริ่มปุ๋ยทางดินเริ่มเห็นรอบตอนไหนครับช่วงไหนครับ
ถ้าหัวไม่ขีด
หัวไม่ขีดปุ๊บ เริ่มหัวไม่ขีดละ
ครับ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ตัวนี้ใส่ปุ๋ยสูตรอย่างครับ
ตอนนั้นกันใจใจไอ้สามห้าเจ็ดเจ็ดกับผสมกรดซิลิคอน
สองห้าเจ็ดเจ็ดผสมกรดซิลิคอนอัตราส่วนเท่าใดครับ
อ่า หนึ่งต่อสามครับ
สองห้าเจ็ดเจ็ด
หนึ่งส่วน
หนึ่ง หนึ่งกิโล
ครับ
ซิลิคอนสามกิโล
ครับ
ผสมกัน
ครับ
แล้วก็เอาใส่อัตราส่วนเท่าใดต่อต้นครับ
ก็อย่างว่าสิบกำมือนะ
สิบกำมือแวดต้นเนาะครับเนาะอ๋อใจนับเอา
ครับประมาณนั้น สิบกำมือ ถ้าถ้าจะใส่กุ้งน้ำก็ห้ากำมือ
อืมตัวนี้มันจะช่วยอะไรอย่างครับภาษาไทยครับ
ขยายผลอ่อน
ตัวนี้ขยายผลอ่อนคือมันลูกใหญ่แหละครับ
ครับผมเพื่อมาขยายเนื้อผลอ่อน
อืม
ให้สร้างเม็ดก่อน
อืม สร้างเม็ด
สร้างเม็ดก่อนตอนแรกมันต้องสร้างเม็ดก่อน
ตัวเนี้ยจะให้ช่วย
อ่า ครับ
อืมหัวไม่ขีดก็เริ่มใส่ตัวนี้เนาะ
อ่าถ้า
หัวไม่ขีดนี่ลำไยมันจะอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสักเข้าเดือนที่ประมาณสัก สี่สิบเอ้ยประมาณห้าสิบวันนะ
ลำไยจังจากใส่สารเนาะ
ครับผมประมาณห้าสิบวัน
ได้ห้าสิบวันมัน จะเริ่มเป็นหัวไม่ขีดอันเนี้ยใส่สารใส่ปุ๋ยตัวเนี้ย
ครับ ครับ
โอเคจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
อ่าแล้วจากนี้ไปดูแล
จนกว่าถึงถ้าวัน ถ้าวันมะเขือพวงก็เปลี่ยนสูตรทำไม
เอาละ ถึงมะเขือพวงนี่มันจะอายุประมาณเท่าไหร่ครับลำไย
ลำลำไยประมาณสักเข้าเดือน ประมาณ ประมาณเดือนที่สามครับผม
เดือนที่สามเนาะ
เก้าสิบวันประมาณร้อยวันนะ
ร้อยวันเป็นมะเขือพวงอ่ามะเขือพวงเปลี่ยนสูตร
อ่า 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 เป็นสูตรอันนักหัวนักตายครับผม
<laughs> นักหัวนักท้ายอ่าสูตรอย่างห้องครับ
สิบสามเจ็ดเก้าสี่อย่างนี้ครับผม
สิบสามเจ็ดสี่
เนี่ยแล้วแต่ยี่ห้อแต่ละ
อันนี้แบบผสมละอันนี้ใช้สูตรเดียวเลย
ใส่เหมือนกันนะครับ
สิบสามเจ็ดสี่ผสมครับอะไรอย่างครับ
กดซิลิคอนเหมือนเดิม
ซิลิคอนหนึ่งต่อสามเหมือนกัน
ครับ
ซิลิคอนสาม
ครับ
อ่าปุ๋ยสิบสามอะไรอย่างก็
ไงที่มันมีหลายยี่ห้อมันจะเต้ากัน
ครับสิบสามอะไรอย่างก็สิบสาม
เจ็ดเนี่ย
สิบสามเจ็ดนี้ หนึ่งส่วนซิลิคอนสามส่วน
อ่า ครับ
ผสม
หวาน
ใส่แวดสิบกำมือเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เต้ามะเขือพวงละ
ครับ
อ่าจากนี้ก็ใส่ปุ๋ยใส่น้ำ ช่วงที่มันติดผลอ่อนเนี่ยเนาะเราต้องดูแลอะไรอย่างเป็นพิเศษก่อนครับ
ครับ ก็ผมว่าก็ ถ้ามันถ้ามันมีโรคแมลงนักจะ
โรคแมลงที่ช่วงนี้ที่มันรบกวนนะมันจะเป็น
อันถ้าช่วงก่อนก่อนก่อนอันก่อน ก่อนนั้นมันจะมีเท่ากันการนอนมาได้
อื
ก่อนนอนมากินยอด
มอ๋อเป็นเขาจะเน้นป้องกันมากกว่าที่จะให้มันมาเนาะ
ครับ
ป้องกันก็ใช้บิวเวอเรีย
อ่า
แล้วก็สารบีทีนะก็ครับ
ครับ
ตอนเจอผลอ่อนเนี่ยจะใช้ตัวนี้ตัวเอง
ครับ ครับนอกจากถ้ามันนักแล้วไปคุมเริ่มไม่บุงว่เริ่มไปอยู่ก็ก็ ก็เอาวันเคมี ร่วมให้หน่อย
อ๋อแต่หลักๆอาจจะใช้บิวเวอเรียเป็นหลักก่อน
ครับ
แล้วเขาก็จะสังเกตว่า เพราะฉะนั้นคือเขาต้องเข้ามาสังเกตต้องดูแลตลอด
ครับ ครับ
ว่ามันเอ้ยระบาดหนักระบาดน้อย
ครับ
ถ้าระบาดน้อยมันเอาอยู่ก็ไม่ต้องใช้เคมี
ครับ
อ๋อก็คือลดต้นทุนเขาไปในตัวตัวเองเนาะใช้บิวเวอเรียอ๋อครับ
ครับ
ช่วงที่เป็นผลนี่ก็เหมือนกันก็ต้องดูแมงตัวนี้เหมือนกัน
ครับ ครับ
อ๋อครับ หลักๆมันก็จะมีพวกหนอนเนาะ
อืม
แมงที่เจอแล้วก็มีอย่างแหมครับใช่ครับที่เจอ
ก็จะมีไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ยพี่หอย
เพี้ยหอย
พี่พี่แป้งเป็นเตื้อ
เพี้ยแป้งอืมแล้วพวกนี้ใช้
อ่า
สารกำจัดได้ใช้เหมือนกันก่อ
เหมือนกันครับผม
อืมใช้บิวเวอเรียครับตัวเนี้ยช่วยเหมือนกันอ๋อ
ครับ
ก็จะมีเตอี้เนาะ
ครับ
แมงคอมแพง
แล้วก็ คือว่าอัน คือว่ามันพอตัวห้ามมีห้ามมีมดขึ้นต้นลำไยเด็ดขาด
มดดำ
ครับมดดำ
ถ้าเป็นมดส้มอย่างนี้ได้ก่อ